ชาวเวียดนามได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ต่อความทะเยอทะยานของ Vinfast EV สัญชาติเวียดนาม โดยทางเวียดนามเองได้มีการหมายมั่นปั้นมือให้ Vinfast นั้น เป็นหัวหอกในการนำเวียดนามไปสู่ผู้นำในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า แต่ที่ผ่านมานะครับดูเหมือนว่าความทะเยอทะยานที่จะลุยตลาดโลกดังกล่าว จะไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ โดยล่าสุดหุ้นของ Vinfast ในตลาด Nasdaq ร่วงไปกว่า 65%แล้ว จนชาวเวียดนามได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ตลาดโลกนั้นไม่ใช่สนามเด็กเล่น และ Vinfast เป็นเพียงแค่เสือกระดาษ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มี admin ดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 ชาวเวียดนามได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ ต่อกรณีที่หุ้นของ Vinfast EV สัญชาติเวียดนามร่วงลงมามากกว่า 65%แล้ว พร้อมทั้งบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่อย่างใด โดยรายงานข่าวจากสำนักข่าว Bloomberg นะครับ ได้มีการรายงานถึงราคาหุ้นของ Vinfast EV สัญชาติเวียดนามที่ณเวลานี้ดิ่งลงถึง 65% ซึ่งสำหรับ Vinfast ซึ่งมีเจ้าของก็คือฟาร์มยัดเฟืองมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งในเวียดนาม ซึ่งมาพร้อมกับความทะเยอทะยานและความหวังของชาวเวียดนาม ที่จะนำแบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเวียดนามรายนี้ บุกตลาดโลก ท่ามกลางกระแสการแข่งขันอย่างรุนแรงจากค่ายรถ EV รายใหญ่จากทั้งจีนและสหรัฐ ซึ่งอยู่ในตลาดมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า Vinfast ได้มีการสู้กลับ โดยมีการเปิดโรงงานที่นอร์ทแคโรไลนาด้วยมูลค่าถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ก็ตาม โดยโรงงานในนอร์ทแคโรไลนาดังกล่าวมีแผนที่จะสร้างแล้วเสร็จในปี 2025 แล้วรวมถึงแผนที่จะสร้างโรงงานผลิตในประเทศอินโดนีเซียและอินเดียเพื่อขยายธุรกิจอีกด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เป้าหมายของ Vinfast ดูจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นัก โดย Vinfast ที่เคยตั้งเป้าหมายการส่งมอบรถ 100,000 คันในปีนี้ หรือคิดเป็น 3 เท่าจาก 34,855 คันในปีที่แล้ว แต่ทาง Vinfast เองกลับทำตามเป้าหมายได้เพียงแค่ 10%เท่านั้นในไตรมาสแรกของปีนี้ โดยสามารถส่งรถได้เพียงแค่ 9,689 คันเท่านั้น ซึ่งการส่งรถส่วนใหญ่นั้นนะครับ ก็เป็นการขายให้กับบริษัทในเครือที่เกี่ยวข้องกับ Vinfast เอง ทางด้านของราคาหุ้นนะครับ ราคาหุ้นของ Vinfast ดิ่งลงมาเหลือเพียง 2.89 ดอลลาร์ต่อหุ้น หรือคิดเป็น 65% จากที่เคยมีราคาอยู่ที่ 8.37 ดอลลาร์ต่อหุ้นในปลายปี 2023 ซึ่งก็ทำให้มูลค่าของบริษัทลดลงไปถึง 90% นับตั้งแต่เข้าตลาดหุ้น Nasdaq ในสหรัฐในเดือนสิงหาคมปี 2023 โดยราคาหุ้นของ Vinfast เคยเปิดตัวพุ่งทะยานถึง 700% จากราคา IPO ในช่วงแรก ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับนักลงทุนเป็นอย่างมาก โดยมาตรการล่าสุดของ Vinfast ที่ทางบริษัทคาดว่าจะสามารถเร่งยอดขายได้ก็คือ การขายรถแยกพร้อมกับการเช่าแบตเตอรี่ ซึ่งลูกค้าที่จะซื้อรถนะครับ จะต้องจ่ายค่าแบตเตอรี่เป็นรายเดือน ซึ่งอยู่ในราคาประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาท เพื่อทำให้ราคารถนั้นถูกลง ซึ่งก็เป็นมาตรการล่าสุดของทาง Vinfast ซึ่งได้มีการเริ่มดำเนินงานไปแล้วในอินโดนีเซีย โดยทาง Vinfast ได้มีการมองว่าค่าใช้จ่ายแบตเตอรี่รายเดือนนั้นถูกกว่าการเติมน้ำมันในรถเครื่องยนต์สันดาป ซึ่งก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับว่ากลยุทธ์ของ Vinfast ในครั้งนี้จะสามารถกระตุ้นยอดขายยานยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาให้มากขึ้นได้หรือไม่ นอกจากนี้นะครับยังได้มีความคิดเห็นจากเคนฟุงซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก Bloomberg Intelligence ซึ่งได้มีการกล่าวถึง Vinfast ไว้ว่า Vinfast นั้นมีความทะเยอทะยานที่มากเกินไป และอาจจะเผชิญความท้าทายอย่างต่อเนื่องเมื่อมีการขยายกิจการไปต่างประเทศอย่างรวดเร็ว พวกเขาอาจจะประสบความสำเร็จในเวียดนาม เพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีคู่แข่ง แต่ว่าในสหรัฐและภูมิภาคอื่นๆ พวกเขาจะเจอการแข่งขันที่รุนแรงกว่า เคนฟงยังได้แสดงความคิดเห็นต่อไปนะครับว่า Vinfast อาจจะต้องระดมทุนเพิ่มสำหรับแผนการขยายกิจการ โดยเป้าหมายของบริษัทที่ต้องการจะทำกำไรให้ได้ในครั้งแรกในปี 2025 นั้น อาจจะเป็นไปได้ยาก เนื่องจากการดำเนินงานของบริษัทเอง และรวมถึงภาวะแข่งขันที่รุนแรงในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า นอกจากนี้นะครับ ฟาร์มยัดเฟืองมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเวียดนาม ซึ่งเป็นเจ้าของ Vinfast ยังมีการเดิมพันด้วยการใช้ทรัพย์สินตัวเองกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในการเพิ่มทุนของ Vinfast ซึ่งนับเป็นความเสี่ยงเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าบริษัทนะครับยังไม่เคยทำกำไรได้เลยตั้งแต่เปิดบริษัทมาก็ตาม แถมยังขาดทุนไปแล้วกว่า 618.3 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรกของปีนี้ด้วย ซึ่งที่ผ่านมานะครับจากการที่ Vinfast ได้มีความทะเยอทะยานจนเรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับหลายๆฝ่าย ซึ่งหลายๆ ครั้ง Vinfast เองก็ถูกมองว่ามีการสร้างชื่อเสียงที่เกินจริง และหลายๆท่านก็มองว่า Vinfast มีความทะเยอทะยานที่มากเกินเหตุกับการลงทุนเป็นจำนวนมากในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในครั้งนี้ โดย Vinfast ประสบความสำเร็จในประเทศเวียดนาม แต่เมื่อยามที่ต้องออกสู่ตลาดต่างประเทศนั้น Vinfast ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมทางด้านกฎระเบียบที่เข้มข้นในตลาดต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดทางด้านกฎหมาย มาตรฐานความปลอดภัย และรวมถึง Vinfast เองนะครับ ต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันในระดับที่สูง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักสำหรับผู้เล่นรายใหม่อย่าง Vinfast ถึงแม้ว่าทางบริษัทจะมีการลงทุนเป็นจำนวนมากในด้านการตลาดและการโฆษณา เพื่อที่ทำให้ตัวเองสามารถแข่งขันกับบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อเสียง และบริษัทที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคมานานหลายทศวรรษก็ตาม นอกจากนี้นะครับ Vinfast ยังมีปัญหาทางด้านข้อจำกัดทางเทคโนโลยีหลายอย่าง ทั้งในเรื่องของซอฟต์แวร์และเรื่องของแบตเตอรี่ ที่ผู้ใช้หลายรายบ่นว่าชาร์จ1ครั้งได้ระยะทางไม่มากเท่าไหร่ และรวมถึงหลายๆครั้ง Vinfast ก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของราคารถที่แพง และรวมถึงคุณภาพของรถอีกด้วย โดยสรุปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าความทะเยอทะยานของ Vinfast จะสร้างความฮือฮาได้เป็นอย่างมาก แต่ความฮือฮาดังกล่าวนั้นก็ต้องแลกมาด้วยการลงทุนที่มหาศาล ซึ่งไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ รวมถึงการที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยี ทางด้าน branding และรวมถึงการแข่งขันทางด้านราคา ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักสำหรับ Vinfast ที่จะประคองตัวเองให้อยู่ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงอย่างตลาด EV ในเวลานี้ เอาละครับ จากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนหลายร้อยความคิดเห็นตามเพจต่างๆของเวียดนามนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สนามเด็กเล่นนานาชาติมันไม่ง่ายอย่างที่คิด ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันไม่น่าแปลกใจอะไรเลย มันเป็นโครงการที่งี่เง่า และมันเป็นเรื่องที่น่าอาย ความคิดเห็นต่อไป ภูมิใจตอนที่หุ้นมีราคาเท่าเทสลาแต่สุดท้ายก็ตกเหว ความคิดเห็นต่อไป ว่ายน้ำยังไม่เก่งแต่ห้าวหาญไปยังทะเลตะวันออก ความคิดเห็นต่อไปครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของ Vinfast พวกเขารักชาติเกินไป ความคิดเห็นต่อไป Vinfast คือเสือกระดาษ นี่คือความเป็นจริง ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า Vinfast คือสถานที่ฟอกเงินของเจ้าหน้าที่ในเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว VFS เวียดกง Fail System ซึ่งสำหรับ VFS ก็คือชื่อของหุ้น Vinfast นะครับ เอาละครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้ โดยเขาบอกว่า รู้สึกเสียใจและฉันก็อยากอุดหนุน Vinfast เหมือนกันนะ ยอดขายของพวกเขาน้อยมากเมื่อเทียบกับสัดส่วนของตลาด ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ